สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์เรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับตอนนี้นะผมมองว่าโลกเราเนี่ยมันกำลังอยู่ในยุคของเขาเรียกว่า chaos นะครับความวุ่นวายโกลาหลสับสนนะครับเพราะว่ามันมีข่าวเยอะแล้วก็มันมีความสลับซับซ้อนนะครับอย่างเศรษฐกิจทรุดนะถดถอยเนี่ยก็มีการอ้างเหตุผลนะเพราะชาตินี้ทำอย่างนี้บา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 นะความขัดแย้งตึงเครียดในภูมิภาคนี้ในภูมิภาคนั้นเนี่ยก็มาจากนะความก้าวร้าวนะของชาตินี้นะบลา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 อะไรก็ว่ากันไปนะครับคือมันยุคสมัยนะของการอ้างอ่ะนะสังเกตในข่าวนะจะมีการกล่าวอ้างว่าจะมีการกล่าวอ้างจะมีการกล่าวหากันเยอะแยะไปหมดนะครับหรือว่าอย่างราคาสินค้าแพงนะเงินเฟ้อพุ่งสูงนะก็มาจากสงครามนี้มาจากสงครามนั้นนะที่เกิดจากชาตินี้บลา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 นะครับว่ากันไปนะหรือว่านะการสูญเสียนะครับของชีวิตและทรัพย์สินนะแล้วก็ความเดือดร้อนของประชาชนนะของผู้บริสุทธิ์นะที่เกิดจากการก่อการร้ายนะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ความรุนแรงต่างๆนะความป่าเถื่อนโหดร้ายเนี่ยของกลุ่มนี้กลุ่มนู้นกลุ่มนั้นน่ะของชาตินู้นชาตินี้ชาตินั้นเนี่ยก็บลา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 คือมันจะมีแต่นะข้อกล่าวหาข้อกล่าวอ้างนะต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยนะยุคสมัยนี้โดยสรุปแล้วก็คือว่าอะไรเนี่ยคือสาเหตุที่แท้จริงนะหรือนะมันเป็นแค่การชี้นิ้วอ่ะนะเพื่อออกนอกตัวก็เรียกว่าเป็นการชี้นิ้วหาแพะนะกับเหตุการณ์สถานการณ์นะครับเอ่อเขาเรียกว่าที่มีการกล่าวหากันไปมานะทั่วโลกเลยนะสถานการณ์ทั่วโลกกล่าวหากันไปกล่าวหากันมานะเพราะแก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 เนี่ยก็ชี้นิ้วใส่กันนะครับนี่แหละคือสถานการณ์ในยุคของทุกวันนี้นะครับที่มันได้ถูกแบ่งข้างแล้วก็แบ่งขั้วแล้วก็อยู่เหนือกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอาจจะเป็นเรียกว่ายุคภาษาปืนหรือเปล่านะนะพูดง่ายคือมันสุดท้ายก็คุยกันด้วยอาวุธนะอาวุธใครใหญ่กว่ากำลังใครเหนือกว่าก็ชนะไปนะผมมองว่ายุคสมัยเนี้ยมันถึงมองเห็นนะทุกอย่างบิดเบือนบิดเบี้ยวไปหมดเลยนะทั้งกฎหมายกฎระเบียบนะต่างๆนะทั้งในระดับปัจเจกบุคคลนะสังคมแล้วก็ระดับประเทศนะระดับโลกด้วยนะก็มันอาจจะมาถึงยุคที่นะกฎหมายอาจจะไม่สามารถควบคุมได้นะครับมันเป็นยุคของภาษาปืนภาษาอาวุธกันแล้วนะท่านที่สนใจนะครับการวิเคราะห์ของผมก็มีคลิปใหม่ๆนะในช่องผมที่เติมเข้ามานะครับสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะก็ มีคลิปใหม่ๆที่จะเติมมาเรื่อยๆนะที่น่าสนใจแล้วก็คลิปสัมมนาออนไลน์เก่าๆนะที่จัดขึ้นมาแล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะถึง เหตุการณ์สถานการณ์ที่ผมมองคาดการไว้นะครับท่านที่สนใจต้องสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาในช่องผมเท่านั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะผู้ที่ให้การสนับสนุนนะการสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกในช่องผมมามาเป็นกัลยาณมิตรกัน รวมถึงนะครับผู้ที่ใจดีนะก็มีบางท่านก็เลี้ยงกาแฟผมมานะหรือว่าผู้ที่กดดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็รวมถึงช่องผมเช่นเดียวกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ